เขี้ยวเธอทำไมงามเหลือเกิน
แบบว่าเสน่ห์
เอื้อยมีแฟนแล้วบ่
คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
สบายดีทุกคนเนาะเจอกับพวกเฮาอีกแล้วในช่อง JM Smooth มื้อนี้เฮาสิไปไสวะไปงานทำใบประกาศของทัซุยบัณฑิตใหม่
ซึ่งเป็นหมู่ที่เฮาบ่สนิทเลย
เฮ็ดหยังนี่สาว
เข็มขัดแชมเปี้ยนสี่ปีที่เพิ่นเฮียนมานะเพิ่นสมควรนะครับรางวัลที่ได้ที่สุดตลอดสี่ปี สปอนเซอร์ตรงเขาสปอนเซอร์ตรงเขา
สปอนเซอร์ตรงเขา
สปอนเซอร์ของเขาเนี่ย
ตอนนี้เฮากำลังสิไปงานเนาะไปกันเลย
กำลังมา มารอซื้อของให้เสียซุยเนาะเสียซุยแม่ว่าสิขาหนูสุกินแม่ว่า
เอาตัวนี้รวดไปให้มัน
บ่เลี้ยงรัก
สปอร์ตเจนตี้สาว
ไปเอาไปเอา
โย่
ไปเอา
เรื่องข่อยเรื่องข่อยทำไม่เสียเลย
อย่างรอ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 อย่างผม
เออตกลงไปไปมาหากันแท้ปะ
เออ
เอามาที่ลงใหม่บ่ให้วะ
ยินดียินดีนะเนาะ
ไปไปไปเดี๋ยวถือไว้คนเดียว
นี่ก็มาหอดแล้วที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีเข้ากันแล้วมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
จังแบง
เมื่อบัดนี้แม่นเจ้าบ่
เออแม่น
บ่แม่นนะบ่แม่นนะบ่แม่นนะแต่มันจะมาเด่นใหญ่เถอะเว้ย
ไปไปไป
อะไร
เฮ้ยบอกเขาก็บางไว้แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กูบ่เห็นแซม
ใส่ใส่ใส่เฮ้ยแซมโอ้บ่เห็นเลย
น้ำหาหรอหาอยู่บ่เห็นตัวนี้บ่เห็น
เสียไว้เสียมันอยู่ข้างหลังบังไว้
บังไว้บังไว้ จังหน่อยจังหน่อยสาวจังหน่อย ง่ายเลย
มามาเอามาลูก
บังบัง
พอแล้ว
เก็บได้นี่
เอาแล้ว
เก็บได้นี่ว่าสิบ่ได้หายบ่ได้ส่งคืนเด้อ
แต่มาที่เอาที่ของเขา
ทิปได้
มัดไว้ เดี๋ยวนำไป
เด้เด้เด้
สี่ปีใส่เท่านี้สี่ปี ใส่เท่านี้สี่ใบอู้
โอ้รวยเว้ย
เฮ็ดอยู่ใส่บ่ได้เป็นอาสาอยู่
ป้า
ยืมหมูมา
ยืมมือมายืมอีกแล้ว
ยืม
โม่งกันเลย
โม่งโม่งก็ยืมหมู โม่งก็ยืมหมู
บังเอิญมาเจออดีเฮ้ย
เอ้ามาดีว้าวช่องเจมสมุทมาได้เพิ่น
สบายดี เจมสมุทเออ มาใส่นี่
มาอันนี้ดิหมูครับครับใบประกวด
เออ ใบประกาศ
เออใบประกาศเออ
ว่าเป็นใบประกวดยังไง
อ่าตอนนี้ก็นั่งนั่งเฮ็ดพวงมาละ
พวงมาลา
พวงมาได้
พวงมาลัย
เออนี่เนาะนี่แม่นสมหมูสมหมูเพราะว่าหมูข่อยมันก็สมกับสมหมูก็สมกับสมหมูมันผสมดอกกับพวงมาลัยเอาดีตัวทั้งไหลทั้งกิน
Okay.
เออ
อ่าดีกว่าเอาไปถิ่มตัว
หอมกลิ่นเลยตัวนี้
อ่ามีผลประโยชน์อีกเอาใบตองบางที่ใส่ได้เป็นประโยชน์อีกเออมาจะได้นี่
นะ มาทายเด้คือการทำแบบ
โอ้มาไทยกันสั้นคนที่เขาซ่องจะได้เด้ออ่ะเอาไหมเอาไหมเปิดซ่องสบายดีเราพบกับ JM Smooth ทุย
แนะนำสองตัวเองนะติ
เออ อ่าสองอาลีจักเล่เครซี่เนาะนี่ก็สิไปหาหมูเฮาชื่อนางนูนีเขียวเยินนั่นคือผู้สาวใน
ใช่
เอ็ม วี เพลงส่วนไอเลิกยาเนาะตอนนี้ปัจจุบันก็หกล้านวิวเพลงสี่ปีก่อนพุ่นแหละ
<laughs>
ครับอยู่ในอ่า เอ็ม วี เพลงอ่าตันวุญยูนะเพลงผ่านสร้างไอ้บ่แค่เนาะผู้นี้แม่นางเอกเนาะนางนูนอีเขียวเยินมื้อนี้เพิ่นรับไปประกาศก็สิไปให้เพิ่นเนาะเพราะว่าปัจจุบันเพิ่นมักสมหมูก็ได้เอาสมหมูมาให้อันนี้บ่แม่นว่าการแกล้งกันเนาะเพิ่นขอเองว่าเพิ่นอยากกินสมหมูตั้งแต่รุ่นตั้งแต่วันเกิดเพิ่นแต่ปีกายว่าอยากกินสมหมูก็ได้เอาสมหมูมาให้เพิ่นในช่วงในโอกาสนี้เพิ่นได้หาไปประกาศนะเฮาก็สิไป
อืม
นี่นี่แหละว่ามีข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
เอามันมามันอยู่แถวนี้แต่ว่า
นั่นอยู่พุ่นอยู่พุ่นเห็นแขวเรื่องอยู่พุ่น แล้วพี่โอ้ เห็นเนาะนี่นี่ก็แม่นส้มหนาของนางนุ้ยเด้อพี่น้องเด้อโอ้ของตอนของตอนมาแต่อัตปือผมได้นี่ชื่อนักซิดนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสัมผัสกันอย่าให้นะอย่าให้อย่าเบอย่าให้
แถวสวนแถวสวนอยู่
เออ จีนังเอาออกแบบจีนังจะแขวหันออก เอออุ้ยมูใครเอาไปประกอบประกาศอีกเอออย่าให้อย่าให้อย่าให้เออ
มีม่วงมียาง กับแป้งสิออก
ผมว่าคนหนึ่ง
มันสิออก
ป้าเดี๋ยวแมปเลยพี่น้องเอ้ยเออ
กับแป้งสิออก
อันนี้แม่นเรียนอยู่คณะเศรษฐศาสตร์เออบ่แม่น
อ่านก่อนอีกนะ
เออ คณะวิทยาศาสตร์ธรรมชาติเออ
วิทยาศาสตร์
เออ
นี่เพิ่นได้ครับไปประกาศเนาะจังหน่อยประกาศกลับสู่ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเออสมแหละที่เฮียนคณะนี้
อันนี้
อันนี้ก็คือการการมอบใหม่เนาะนี่แม่นของขวัญที่ว่าเพิ่นอยากได้เพิ่นมักที่สุดของโปรดเพิ่นเนาะทีมแน่จีหนังอยู่ในเขียวหั่นเอ้ยเออเออเออ เนาะนี่นี่ไปกันเนาะเฮ้ยเห็นงามก็เห็นงามเขาหอมเขาหอมเขาหอม
โกมโกม
เออเห็นงามพี่ตี้ อ่ะ ห้าโอ้จะมันคือ ห้าสี่สามสองนุบค่ะ
สงกรา
โอ้ยหมอบแล้วมันนี่แมนนางงามจักรวาลมาเวลทุยไรเดี๋ยวพวกหนึ่งนะในอีกพวกที่สองนี่แมนของคณะจักรเลเคซี่อ่ะอ่ะพวกนี้ของข้าพเจ้าเองนะ
แต่ได้หลายจ้าจักรี
ของอันนี้นี่แมนของทีมงานจักรเลเคซี่เออที่ฝากมาให้บอกเขาฝากมาเป็นหน่วยเป็นหน่วยสิเด้อเขาบอกกล้ามา
เอาคือบอกมา ใครทำ
เออฝากมาเป็นหน่วยแล้ว
เป็นหน่วย
นี่แม่นของขวัญจากใจอีดีมันมีประโยชน์หลากหลายอันนี้เป็นแค่ซื้อกินอันนี้แค่กินโหลดเออไม่ต้องเสีย
เออ
เออ
เวลาเออมีประโยชน์หลากหลาย
เออ
โน่
อืม
ขอบใจเพศ
อันนี้ซื้อนั่งนูนีเนาะ
สมเลยนะ
ที่ทีมงานจักรเลเคซี่เฮาเนาะตัวนี้ซื้อนั่งนูนีถือว่าห่างหาย ตายจากตั้งแต่สองพันสิบแปด
ยังยังยังทันตายยังทันตาย
บ่ตายจากจากวงการโมเมนต์ตายเนาะตายจากจากวงการสองปีเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวสิไปแสดงคลิปใหม่เพราะว่างานแล้วจบแล้ว
อ่า เออเพิ่นว่าง่ายเนาะจังเลยอีกมื่นมือเพิ่นเอาผัวพี่น้องเอ้ยเออยินดีแล้ว อ่ะเดี๋ยวเพิ่นสิไปเออเพิ่นสิไปถ่ายรูปนะ
ถ่ายให้แน่เด้อ
โอเค
อ่าแต่เฮาก็สิขออำลาพาจากในคลิปนี้ในคลิปนี้บ่แม่น
เอ้า
ในคลิปนี้ในคลิปนี้
อันนั้นเออในคลิปนี้อุ๊บอุ๊บบ่ฝากอำลาพาจากดอกจังได๋เอาไปถ่ายรูปกันไปที่ท่า เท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 
ถามอยู่เหรอ
ท่านผู้ชมครับอันนี้คือกินป่าได้คังคกกัน
ขอบใจหลายๆเลย
โอ้ยนู่นนี่จงงามปะนี่จะกระยื่นขี่นางขี่
กะยื่นเต่าว่
ยืนมันสีลายลง
เอ
าไผสิไป้นั่งกะไปหาแบบว่าขิงรถขิง้ยังแหละกะเงื้อขาใส่น้อยหนึ่ง
ย โอ อือหือแต่แมนคือไปก็มากินเขาบลง <laughs> เขี้ยวเธอทำไมงามเหลือเกิน
เกี่ยว
แบบว่าเสน่ห์
ฉันนี่
บอแท้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบเดี๋ยวหยิบ
นี่เมื่อ โอ้กูจะไปจะทำไปคูดทองวิทย์เพื่อนกูดิ
โอ้
ดีดี
<laughs>
โยโย่
เมียมึงมึงขอโทษเมียมึงอีกโลน
ขอโทษเมียอีกรอบอีกคลิปหนึ่งเนาะ
แท้ เหี้ยแล้วดิ
อ่าเนาะมันนี่เนาะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ
ปวดยาก
JM Smooth แต่ว่าขอยเป็นผู้นำอันนี้จังเลยเครซี่เนาะ
ขอซื้อสูงมาจากซอก เค จี เซเว่นโอเค
เอาวันนี้เขาสิมาสัมภาษณ์ผู้สาวงามในจักรวาลมาเวล
ในจักเก่าว่า
เนี่ยก็ทานอสพี่น้องเลย
เรียกของทานอสโอเคเดี๋ยวเราขอไปสัมผัสเนาะโอเคขอไปสัมผัสกันเลยมาทุกคนมา
ไป
ไปเลย
มาเอามา
เอาอ่ะเนาะใส่ร้านเลยนะเงินเนี่ยเท่าไหร่
สรุปสรุปมาสัมผัสมา
สิมาลากันสิมาลา ยาวยาว
เป็นจังไงดูจังไง
เอาเมื่อบนแทน
เดี๋ยวอันนี้จะยุ่งงานให้ผู้นี้สัมผัสต่อเลยเนาะเพราะว่าอันนี้
โอเค
โอเคสบายดี เกิดซื้อยังนออ่ะ
ซื้อบัวแก้วซื้อโรสซื้อลินซื้อโรส
อ่าโอเคโรส
โรส
โรสโรส
โรส
เออต้องมีเอื้อเฮียนยัง
คณะ
สายยังคณะยัง
เรียนอยู่ภาคการคุ้มครอง
ภาคการ
คณะเศรษฐศาสตร์และการคุ้มครอง
อ่าโอเคเกี่ยวกับการเงินเป็นบ่
แม่นแล้ว
โอเคและเอื้อยรู้สึกจังไดที่ว่ามาถึงมื้อนี้ที่ว่าเอื้อยได้จบแล้ว
ก็คือว่าดีใจแล้วก็โล่งหลายบ่คือว่าสิจบน้ำหมู แต่ก็แต่ก็จบได้ จบพร้อมกันน้ำหมูเลย
โอเค
จบแล้วก็สิสอบเวียกเฮ็ดต่อไปแล้วก็คือว่าจะหาเวียกเฮ็ดก่อนแล้วก็จึงคอยอยากไปเฮ็ดต่อเนาะ
อ่าโอเคอยากไปเฮียนต่ออยากอ่าเอยอยากไปเฮียนต่อโตโอโอเคเอื้อยมีแฟนแล้วบ่เอื้อยมีแฟนแล้วบ่
โสดโสด
โสดโสดโอเคครับท้าจบไปเพียงเท่านี้อ่ะข้อเอื่อยแจกวาร์ปทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาจะขึ้นจีทีกล้องลุ่มนี่อาจจะเห็นริงมาโอเค
Facebook บัวแก้ววินวงศ์ ไอ จี แอล เอ็น จี แล้วก็มันจะส
อยู่ใส่อยู่ลุมอ่ะคือบ่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือบ่เห็นอีหยัง
วาร์ปลุมนี่กล่องลุมนี่เว็บไซต์
โอเคเนาะขอขอบใจเอื่อยเนาะว่าการสัมผัสเท่ามือนี้ขอบใจหลายๆนะคะยินดีนำเอื่อยนำโอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์ส่อง เจ เอ็ม Smooth เด้อไปเจอกันบ๊ายบาย
กดกด subscribe อยู่บ่
Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง